สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฮียเล่าเรื่อง โดยวันนี้เฮียจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเจ้ากระจงกันนะครับ กระจงมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Chevrotain หรือ mousedeer นั่นก็เพราะว่าพวกมันมีลักษณะคล้ายกับหนูที่เหมือนกวางนั่นเองครับ แต่พวกมันไม่มีเขานะครับ แต่มีเขี้ยวที่ยื่นออกมาจากปาก ทั้งตัวผู้และตัวเมีย โดยส่วนใหญ่ตัวผู้จะยาวกว่าตัวเมีย และมันมีไว้เพื่อต่อสู้แข่งแย่งอาณาเขตกันครับ พวกมันชอบกินผลไม้ที่ตกอยู่ตามพื้น และใบไม้หรือเห็ดบางชนิด รวมไปถึงแมลงเมื่อมันต้องการโปรตีน และของโปรดของมันก็คือดินโป่งครับ โดยกระจงเป็นสัตว์ในตระกูลเท้ากีบที่เล็กที่สุดเลยก็ว่าได้เมื่อเทียบกับวัว ควาย ละมั่ง และยีราฟครับ แต่ถึงพวกมันจะตัวเล็ก แต่เมื่อครั้งในอดีต บรรพบุรุษของพวกมันก็เคยมีอยู่มากในยุคที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรุ่งเรืองที่สุด อย่างยุคไมโอซีน โดยพวกมันเริ่มแยกตัวออกจากสายวิวัฒนาการของสัตว์เคี้ยวเอื้องเมื่อ 50 ล้านปีที่แล้ว และได้วิวัฒนาการมาเป็นวงทากูลิดีของตัวมันเองในช่วงยุคไมโอซีนตอนต้นนั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยมีการค้นพบซากบรรพบุรุษของกระจงอยู่ 3 ชนิดที่แอ่งกระบี่ได้แก่ ชนิดที่ 1 กระบี่เมอริกพิมิทิวัส โดยชิ้นส่วนกระดูกที่พบคือขากรรไกรล่าง ชนิดที่ 2 อาร์คิโอทากุลัสกระบี่เอนซิส โดยชิ้นส่วนกระดูกที่พบคือขากรรไกรล่าง ชนิดที่ 3 กระบี่เทอเรียมหวายเลกิ โดยชิ้นส่วนกระดูกที่พบคือฟันครับ และบรรพบุรุษของพวกมันนั้นก็ได้กระจายพันธุ์ไปยังทวีปต่างๆ และหลงเหลืออยู่รอดจนมาถึงปัจจุบันเพียง 10 สายพันธุ์เท่านั้นเองครับ โดย 10 สายพันธุ์นั้นแบ่งออกเป็น 3 สกุลได้แก่ สกุลมอชิโอลา สกุลไฮโยมอซัส และสกุลแทงกุลัส โดยวันนี้เฮียจะพาทุกท่านมารู้จักกับสกุลแทงกุลัส 6 สายพันธุ์กันแบบละเอียดนะครับ โดยเฮียจะเริ่มจาก 2 สายพันธุ์แรกที่พบการกระจายพันธุ์ในประเทศไทยก่อนนะครับ สายพันธุ์แรก Tragulus kanchil หรือกระจงเล็ก แต่คนไทยนิยมเรียกว่ากระจงหนู เพราะพวกมันมีขนาดตัวที่เล็กกระทัดรัด โดยพวกมันมีน้ำหนักเพียง 2 กิโลกรัม และมีความยาวเพียง 45 เซนติเมตรเท่านั้น ลักษณะภายนอกของมันมีขนสีน้ำตาลอมแดงปนดำทั่วลำตัว แต่ท้องมีขนสีขาวหรือขาวเหลือง มีแถบสีขาวใต้คอ 3 แถบ และมีแถบรูปตัววีกลับหัว กระจงชนิดนี้กระจายพันธุ์ในประเทศพม่าตอนใต้ คาบสมุทรอินโดจีน มาเลเซีย สุมาตรา ชวา บอร์เนียว และปัจจุบันในประเทศไทย กระจงชนิดนี้สามารถพบได้ที่โซนภาคตะวันออกของประเทศ และโซนภาคกลาง ลงไปถึงภาคใต้ ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี เพชรบุรี จนไปถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนราธิวาสครับ และกระจงชนิดนี้ยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของประเทศไทยคู่กับกระจงควายอีกด้วย ขอเพิ่มเติมสักนิดนะครับคำว่าคันจิในชื่อวิทยาศาสตร์ของกระจงชนิดนี้ จริงๆมาจากภาษามาลายู ซึ่งแปลว่าเจ้าเล่ห์ฉลาดแกมโกงและเอาเปรียบผู้อื่นครับ และที่มานั้นก็มาจากนิทานพื้นบ้านของชาวมาลายู ซึ่งเฮียเองก็จะขอยกตัวอย่างนิทานสักหนึ่งเรื่อง ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจว่าทำไมมันถึงหมายความว่าเจ้าเล่ห์และฉลาดแกมโกง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ วันหนึ่งกระจงน้อยต้องการที่จะข้ามแม่น้ำแต่ในแม่น้ำมันดันเต็มไปด้วยจระเข้ผู้หิวโหยที่ต้องการจะกินกระจงน้อย กระจงน้อยเลยต้องคิดหาวิธีข้ามแม่น้ำเลยได้ออกอุบายว่าถ้าพวกแกต้องการที่จะกินฉัน พวกแกก็จะต้องต่อแถวเรียงหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าจระเข้ก็ต้องถามว่าทำไมพวกข้าต้องทำแบบนั้นด้วย กระจงน้อยเลยตอบกลับไปว่าก็ฉันต้องการที่จะทดสอบความอดทนของพวกแกนะสิ และที่สำคัญฉันก็ไม่อยากที่จะเป็นอาหารให้กับจระเข้ที่อ่อนแอด้วย พอจระเข้ได้ยินแบบนั้น พวกมันก็ต่างที่ต้องการที่จะเป็นผู้แข็งแกร่ง และเริ่มต่อแถวเรียงหนึ่งตามที่เจ้ากระจงน้อยบอก จากนั้นกระจงตัวน้อยก็ได้ชิงโอกาสกระโดดเหยียบหลังเจ้าพวกจระเข้พวกนั้น ไปยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำได้สำเร็จ และปล่อยให้จระเข้นั้นงงและโกรธต่อไป ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เฮียคิดว่ามันก็ตามความหมายอย่างที่บอกเลย ว่ามันฉลาดแกมโกงจริงๆ ส่วนใครที่รู้จักนิทานเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันสนุกๆได้นะครับ สายพันธุ์ที่ 2 Tragulus napu หรือกระจงใหญ่ แต่คนไทยนิยมเรียกว่ากระจงควาย เนื่องจากเป็นกระจงที่ใหญ่ที่สุดในสกุลนี้ ซึ่งเมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักได้ถึง 5 กิโลกรัม และมีความยาวถึง 68 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ โดยลักษณะภายนอกของพวกมันมีขนสีน้ำตาลไหม้ทั้งลำตัว ขามีขนสีดำ ที่ใต้คางและบริเวณใต้ท้องมีลายพาดยาวสีขาว 5 ลาย กระจงควายพบกระจายพันธุ์ในประเทศพม่า กัมพูชา เวียดนาม สุมาตรา บอร์เนียว และปัจจุบันในประเทศไทย กระจงชนิดนี้สามารถพบได้ที่โซนตะวันตกของประเทศ ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี สตูล และนราธิวาสครับ กระจงชนิดนี้ยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของประเทศไทยอีกด้วยนะครับ สายพันธุ์ที่ 3 Tragulus javanicus หรือกระจงชวา กระจงชนิดนี้ก็ตามชื่อของพวกมันเลยนะครับ พวกมันอาศัยอยู่บนเกาะชวาในประเทศอินโดนีเซียเท่านั้น โดยกระจงชนิดนี้เคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นกระจงชนิดเดียวกับกระจงหนูหรือกระจงเล็กด้วยนะครับ ด้วยความที่มันมีลักษณะภายนอกคล้ายกันมาก ลักษณะภายนอกของกระจงชวานั้น พวกมันมีขนตามลำตัวสีน้ำตาลแดง บริเวณหน้าอกและใต้ท้องมีแถบสีขาว3เส้นขนานไปกับลำตัว และกระจงชวามีน้ำหนักเพียง 2 กิโลกรัม และมีความยาวอยู่ที่ 51 เซนติเมตรเท่านั้นเองครับ สายพันธุ์ที่ 4 Tragulus nigricans หรือกระจงฟิลิปปินส์ กระจงชนิดนี้มีชื่อสามัญว่าบาลาแบก Chevrotain นั่นก็เพราะว่าพวกมันอาศัยอยู่บนเกาะบาลาแบกในประเทศฟิลิปปินส์เท่านั้นครับ โดยลักษณะภายนอกของเจ้ากระจงบาลาแบกนั้น พวกมันมีขนสีดำผสมกับสีน้ำตาลเกือบทั้งลำตัว ยกเว้นหน้าและบริเวณขาที่มีขนสีน้ำตาลอยู่ชัดเจน มีเส้นสีขาว3เส้นพาดตั้งแต่ส่วนใต้คางมาจนถึงบริเวณใต้ลำตัว และพวกมันมีขนาดความยาวอยู่ที่ 40-50 เซนติเมตร ส่วนน้ำหนักของกระจงชนิดนี้เฮียไม่สามารถหาข้อมูลได้จริงๆครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกได้นะครับ สายพันธุ์ที่ 5 Tragulus versicolor หรือกระจงหลังเงิน ที่มีชื่อว่ากระจงหลังเงินนั้น ก็มาจากลักษณะภายนอกของมัน ที่มีสีขนซี่ครึ่งหลังเป็นสีเทาเงิน และมีซี่ครึ่งหน้าเป็นสีน้ำตาล ซึ่งกระจงชนิดนี้มีน้ำหนักเพียง 1.7 กิโลกรัม และมีความยาวเพียง 48 เซนติเมตรเท่านั้นเองครับ นี่ถือว่าเล็กมากๆเลยนะครับ โดยกระจงชนิดนี้อาศัยอยู่ในประเทศเวียดนามเท่านั้น และเคยถูกเข้าใจว่าสูญพันธุ์ไปจากป่าของประเทศเวียดนามแล้ว ซึ่งช่วงต้นปีคริสตศักราช 1900 กระจงชนิดนี้ถูกค้นพบครั้งแรกจากตัวอย่างเพียง 4 ตัวอย่างเท่านั้นครับ ตอนนั้นกระจงชนิดนี้ถูกเข้าใจว่าอาจเป็นลักษณะที่แปรผันของกระจงหนู ที่อาจมีลักษณะที่แปลกออกไป หรือเรียกง่ายๆว่าผู้เชี่ยวชาญในตอนนั้นคิดว่ามันเป็นสับสปีชีส์ของกระจงหนูนั่นเองครับ แต่ในปีพุทธศักราช 2561 ได้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เมื่อเซ็นเซอร์กล้องดักจับภาพถ่ายสัตว์ป่า ได้ถ่ายภาพติดเจ้ากระจงชนิดนี้เป็นครั้งแรกที่ประเทศเวียดนาม และนั่นก็เป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่ง หลังจากที่ไม่ได้พบเจ้ากระจงชนิดนี้แบบตัวเป็นๆถึง 30 ปี ถึงขั้นออกข่าวดังทั่วโลกเลยนะครับ และด้วยเหตุการณ์นั้นก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นการค้นพบกระจงชนิดใหม่ของโลกครับ แล้วก็มาถึงสายพันธุ์สุดท้ายนะครับ Tragulus williamsoni หรือกระจงวิลเลียมสัน กระจงชนิดนี้มีข้อมูลอยู่น้อยมากๆเลยครับ ซึ่งเฮียเองก็ได้ทำการบ้านและหาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะครับ โดยเฮียก็ได้ไปสืบค้นงานวิจัยที่เกี่ยวกับการค้นพบกระจงชนิดนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2560 ในวารสารวิทยาศาสตร์ Raffles Bulletin of Zoology โดยเนื้อหาในงานวิจัยนี้ระบุไว้ว่า กระจงชนิดนี้ถูกพบตัวอย่างและระบุไว้ครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2459 ที่ตำบลแม่ทราย อำเภอล้องกวาง จังหวัดแพร่ โดยตอนนั้นยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นกระจงชนิดใหม่ เพราะข้อมูลและความรู้ด้านอนุกรมวิธานที่เกี่ยวกับกระจงยังมีไม่มาก เลยตั้งข้อสันนิษฐานว่าตัวอย่างที่พบนั้นอาจเป็นสับสปีชีส์ของกระจงหนูครับ และต่อมาตัวอย่างที่ 2 ก็ได้ถูกพบที่มณฑลยูนนานในประเทศจีนตอนใต้ ในปีพุทธศักราช 2560 ตัวอย่างที่ได้นั้นถูกเก็บไว้ที่สถาบันสัตววิทยาคุนหมิง ซึ่งเมื่อเอาไปเทียบกับตัวอย่างที่พบครั้งแรกในประเทศไทยนั้น สรุปได้ว่ามันเป็นตัวอย่างเดียวกันครับ แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลที่เพียงพอว่ากระจงชนิดนี้เป็นกระจงชนิดใหม่ และด้วยการที่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามา นักวิจัยเลยมีความพยายามที่จะศึกษาอนุกรมวิธานของกระจงชนิดนี้ให้มากยิ่งขึ้นครับ โดยเฮียจะสรุปผลการวิจัยให้สั้นๆ เพื่อที่จะให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ นักวิจัยได้ทำการสแกนหัวกะโหลกของตัวอย่างกระจงชนิดนี้ และเอาไปเปรียบเทียบกับตัวอย่างหัวกะโหลกของกระจงชนิดอื่นๆ สรุปได้ว่าหัวกะโหลกของกระจงวิลเลียมสันนั้น มีความแตกต่างกับหัวกะโหลกของกระจงหนู กระจงควาย ซึ่งตัวแปรหลักสำคัญที่ทำให้หัวกะโหลกของกระจงวิลเลียมสันแตกต่างกับชนิดอื่น คือความยาวของกรามล่าง และความกว้างของกล่องสมองครับ ลักษณะภายนอกของกระจงวิลเลียมสันนั้น มีลักษณะภายนอกคล้ายกับกระจงหนูมากๆครับ แต่ในรายงานบอกว่ากระจงวิลเลียมสันนั้น จะมีเส้นขนสีดำที่บริเวณด้านหลัง เข้มกว่าของกระจงหนู และกระจงวิลเลียมสันมีน้ำหนักอยู่ที่ 3.8 กิโลกรัม มีความยาวอยู่ที่ 52 เซนติเมตรครับ ความสัมพันธ์ของมนุษย์กับกระจง ในอดีตนั้น กระจงถูกล่าอย่างหนักมาก เพื่อนำมาเป็นอาหาร เพื่อเป็นเกมกีฬาบันเทิง และมีบางรายงานพบว่า มีการล่ากระจงเพื่อเอาตัวอ่อนในครรภ์มาทำยาอีกด้วยนะครับ อีกทั้งการมาถึงของมนุษย์ที่สร้างถิ่นที่อยู่อาศัยทับถิ่นที่อยู่อาศัยดั้งเดิมของพวกมัน และมีการเผาป่าเพื่อทำการเกษตรต่างๆอีกด้วย มิหนำซ้ำ กระจงมักไม่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากนัก เลยไม่มีกระแสอนุรักษ์มาปกป้องพวกมัน ซ้ำร้ายกระจงยังมีนิทานความเชื่อพื้นบ้าน ที่ทำให้ภาพลักษณ์ของพวกมันนั้น ดูฉลาดแกมโกง ดูเจ้าเล่ห์ เลยทำให้นักล่าสัตว์ ดูท้าทายมากเมื่อได้ล่ามัน สาเหตุเหล่านั้นส่งผลให้ประชากรในปัจจุบันนั้นลดลงเหลือน้อยมาก ซึ่งปัจจุบันการที่พบพวกมันในธรรมชาตินั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากแล้ว แต่ก็สามารถดูกระจงได้ตามที่สวนสัตว์ต่างๆ แต่เฮียคิดว่าเราควรอนุรักษ์พวกมันไว้ดีกว่านะครับ เพื่อคนรุ่นลูกรุ่นหลานเราจะได้เห็นกระจงตัวเป็นๆ เพราะยังไงเราก็อยากเห็นกระจงที่อยู่ในป่ามากกว่าอยู่ในกรงกันนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบครับ